สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูทุกคนทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวธาตุไฟสำหรับหัวข้อ เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนนะคะ ก็แน่นอนเป็นพลังงานในเชิงสุ่มไม่สามารถตรงได้กับทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็อย่าเอาไปซีเรียสนะคะ ดูเป็นเพียงแค่ guideline ก็พอนะคะ สามเดือน หกเดือน ปีหนึ่งเลื่อนผ่านมาเจอ อยากกดเข้ามาดูจังเลยนะคะ ก็แปลว่าพลังงานของเรานั้น spark กันในช่วงนั้นแหละนะคะ ก็รีบกดเข้ามาดูได้เลยนะคะ อย่างรวดเร็วนะคะ แปลว่าเรา sync กันสุดๆไปเลยนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์สอบถามได้นะคะ หรือว่าอยากสนับสนุนช่องก็เบอร์บัญชีใต้คลิปนะคะ รายละเอียดทุกอย่างอยู่ใต้คลิปหมดแล้วนะคะ แล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ได้เนาะ ที่เป็นการสนับสนุนกันนะคะ ยังไงออมก็ขอบคุณล่วงหน้าเลยนะคะ ตอนนี้ใกล้จะถึงแสน sub แล้วนะคะ ยังไงก็ฝากช่วยกันนะคะ ช่วยกันกด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้เอาโล่เงินมาฉลองกับทุกๆคนนะคะ แล้วก็จะได้มาแจกของรางวัลเพื่อคืนกำไรให้กับคนดูนั่นเองนะคะ เอาล่ะ ชาวธาตุไฟตามธรรมเนียมค่ะ เราจะมาเช็คพลังงานหลักก่อนนะคะ เพื่อดูว่าคลิปนี้มันใช่ของคุณไหมพลังงานหลักจะเป็นตัวบ่งบอกว่า คลิปนี้ใช่ของคุณหรือเปล่านะคะ เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เป็นยังไง คุณกับเขาตอนนี้นะคะ อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องนะ กับคนเกิดวันพฤหัสราศีธนูหรือว่าราศีมีนนะคะเอามองว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นพรหมลิขิตหรือว่ามันเป็นเกณฑ์ตามเกณฑ์ชะตาต้องได้เจอกันนะคะ ยังไงยังไงไม่ไม่ไม่พ้นคนคนนี้ยังไงต้องได้เจอนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นความสัมพันธ์ในลักษณะแบบ มีการจ้องจับผิดหรือมักจะตัดสินอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ จับผิดกันตัดสินกันนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ขึ้นขึ้นลงลง นะคะ มีความแบบเหมือนลูกกลมๆที่กลิ้ง จะขึ้นได้ลงก็ได้นะคะ เข้าเข้าออกออกอะไรเงี้ย นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบยังไงก็ต้องเจอค่ะ แต่อาจจะ ยังไม่สามารถที่จะอ๋อทำอะไรให้มันได้ชัดเจนมากนักนะ นะคะ ยังมีการต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่นะคะ หรือว่ารอรอตัดสินใจอะไรเงี้ย แต่ขอดูก่อนจับผิดจับตามองก่อนอะไรเงี้ยนะคะ เป็นไปได้ คุณกับเขาค่ะ อุ๊ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนมีชื่อเสียงหรือเปล่านะคะ มีไพ่ชาวกุมนะคะ เป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนมีเสน่ห์ ก็ได้ไพ่ใบเนี้ย เป็นคน สวยหล่อ ถ้าไม่ใช่สวยหล่อก็มีเสน่ห์มากๆเลย นะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างให้อิสระกันพอสมควรจากไพ่ใบเนี้ย มันถึงได้มีการจับผิดจับตามองกันนี้หรือเปล่า เหมือนให้อิสระกันพอสมควร เป็นความสัมพันธ์ที่แบบตามเกณฑ์ชะตาต้องมาเยียวยาอะไรกันนะคะ หรือว่าตามเกณฑ์ชะตาฟ้าลิขิตจักรวาลส่งมาให้ผูกพันกันมากๆนะ The Star อาจจะหมายถึงเฮ้ยมันมีความผูกพันมากๆเลยเนาะ นะคะ แบบ เหมือนเป็นยังเป็นดาวเด่นอยู่ในใจยังตราตรึงใจอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม น่าจะแบบเป็นอิสระจากกันหรืออยู่ห่างๆกันเหมือนกันอะ อืม ราศีกุม ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นม่ายมีลูกติด หรือว่าพวกคุณลงเรือลำลำเดียวกันในลักษณะแบบฟันฝ่าอุปสรรคอะไรด้วยกันมาไหม นะคะอ๋อมีภาระอะไรร่วมกันไหมแบบเช่นเป็นคนในองค์กรที่อ๋อต้องต้องอยู่ในทีมเดียวกันหรอหรือว่าอ๋อเป็นคนในองค์กรที่แบบมีภาระหน้าที่ร่วมกันบางอย่าง นะคะหรือว่าช่วยกันเลี้ยงลูกเป็นม่ายมีลูกติดใช่ไหมอ่ะหรือว่าแบบ มีอุปสรรคในความสัมพันธ์เนี้ยนะคะที่ดูแล้วแบบต้องใช้เวลาในการที่จะคลี่คลายมัน นะคะ เช่นอะไรได้บ้างเช่นอุปสรรคคือ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบผูกมัดกันไม่ได้ แต่ผูกพันกันจังเลย แล้วก็ เลยกลายเป็นเป็นเป็นอุปสรรคทางใจกลายเป็นเรื่องหนักใจที่แบบทำไมเราต้องมาผูกพันกันขนาดนี้แล้วแบบเป็นอะไรกันก็ไม่ได้อะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนึกออกใช่ไหมอืมนะคะ ใต้สำรับเจ็ดเหรียญเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะอยู่ใน กันและกันมามาพอสมควรนะเจ็ดเหรียญมันเป็นไพ่ของการที่แบบเฮ้ยรอดูการเจริญเติบโตงอกงามของ ความสัมพันธ์น่ะนะคะหรือว่าพวกคุณเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนอะไรบางอย่างร่วมกันก็ได้แล้วก็รอการออกดอกออกผลของการเงินน่ะ นะคะเพราะฉะนั้นแล้วมันมีการรอดูอยู่ค่ะอืม มีการรอดูอยู่อย่างรู้สึกแบบมันช้าไปไหมความสัมพันธ์นี้มันแบบเต่าคลานมันยืดยาด นะคะผลประโยชน์ไม่ไม่ออกดอกออกผลสักทีปันผลกำไรทำไมมันไม่มีออกมาสักทีอย่างนี้ก็ได้ไงถ้าเป็นเรื่องเงินด้วยนะอืม นะ เพราะฉะนั้นแล้วพลังงานหลักบ่งบอกว่าพวกคุณน่าจะอยู่ในระหว่างการจับตามองจับผิด จับจ้องดูอะไรบางอย่างกับคนที่ ยังไงก็ต้องได้เจอกันนี่แหละนะคะแล้วมันดันมาผูกพันกัน นะคะมากๆเลยนะคะความสัมพันธ์ผูกพันกันก็ไม่ได้นะคะต้องเป็นอิสระจากกันนะคะแถมไม่พอบางทีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งดันเป็นคนมีเสน่ห์มีชื่อเสียงซะอีกอะไรอย่างเงี้ยเนาะประมาณเนี้ย นะคะก็เลยกลายเป็นภาระเป็นปัญหาทางใจเป็นอุปสรรคอะไรที่ต้องมีร่วมกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม ภาระทางใจถ้าไม่ใช่สิ่งที่มีร่วมกันก็คือมันผูกพันกันมากๆอะผูกพันกันจนรู้สึกเป็นภาระทางใจเนาะแบบ เออเราจะทำยังไงให้มันได้ความมั่นคงกว่านี้ดีล่ะเออมันจะเป็นจริงได้ไหมเรามันจะสิบเหรียญได้ไหมเรามันได้แค่เจ็ดเหรียญน่ะอะไรอย่างเงี้ยนะเอาล่ะถ้าตรงนี้ตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปต่อได้เลยนะคะถ้ามันครึ่งครึ่งกลางๆแปลว่ายังไม่ใช่คลิปของคุณนะ อ่ะทีนี้เรามาดูหน่อยว่า เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนคะ เขาคาดหวัง ให้ความสัมพันธ์เนี้ย เป็นแบบไหน มีไพ่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาวกุมนะคะ แล้วก็ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน ขอไพ่ขยายก่อนนะ มีไพ่ชาววันจันทร์กรกฎหรือราศีมีนนะคะ แล้วก็ชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกัน เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์เนี้ยมั่นคงต่อกัน แบบ ไม่ต้องมีสถานะก็ได้ มั่นคงต่อกันแบบ ไม่ต้องเปิดเผยความสัมพันธ์ก็ได้ อืม แต่อยากให้มีกันไว้ ในบางเคสนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกันที่มี นะคะ แบบ เอ่อ เช่นอะไรแบบมีการลงทุน เออ อะไรบางอย่างร่วมกันไหม หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อ๋อ เป็น เป็นเรื่องการเงินการทองก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะ แต่ว่าถ้าเป็น feel อะ เป็น feel อะ เอามองว่าเป็น feel แบบ คาดหวังให้มั่นคงต่อกันแบบ ไม่ต้องมีสถานะก็ได้ ไม่ต้องเปิดเผยก็ได้ นะคะ เพราะอะไร เพราะรู้สึกว่า มันยังมีอะไรบางอย่างค่ะ ที่เขา ไม่โอเคในความสัมพันธ์เนี้ย นะคะ ในทิศทางที่จะ เฮ้ย จะมามั่นคง แบบ เฮ้ย แบบเป็นแฟนกันเลยไหม อะไรเงี้ย เพราะอะไรเอามาดูนะ นิดนึงนะคะ เช่น คือเขาเป็นคนบ้างานหรือเปล่าเนาะ นะคะ คาดหวังการพัฒนาตัวเองนะคะ คาดหวังเรื่องงาน นะคะ บ้างานชอบพัฒนาตัวเองหรือเปล่า แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระด้วย นะคะ รักอิสระ นะคะ อ๋อ งานเขาเนี่ยต้องเดินทางหรือเปล่า งานเขาเนี่ยต้องเป็นคนในวงการบันเทิง เป็นดารา เป็น entertainment เป็น entertainer เป็นอะไรที่มันต้องใช้เสน่ห์หรือเปล่าสมมติอะ เนี่ยมันต้องมีเสน่ห์ มันต้องแบบ ดูดีนะ ภาพลักษณ์ เพราะฉันเป็นคนในวงการ เออ เขาก็ ไม่รู้จะไปคาดหวังยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีอะ เขาก็ต้องโฟกัสที่งานเขาการแสดงของเขาใช่ไหม แบบในแวดวงบันเทิงเขาต้องดูโสด ต้องดูมีเสน่ห์อะไรอย่างงี้ก็ได้อะ อืม นึกออกใช่ไหม แล้วก็แบบ ก็เลยแบบ อืม ผิดหวังเนาะ ที่แบบมัน มัน มัน มันไม่รู้จะคาดหวังอะไรดี ไม่รู้จะคาดหวังยังไง เออ นะคะ กรณีถ้าเขาเป็นดารา เป็นคนในวงการบันเทิง หรือว่า หรือ หรือบางเคสเขาอาจจะรักอิสระมากๆก็ได้ไงเนี่ย บ้างาน สนใจแต่งาน เอ่อ สนใจแต่เรื่องการพัฒนาตัวเองนะ อยากมีอิสระในการที่จะได้พัฒนาตัวเอง ก็เลยแบบไม่กล้าจะคาดหวังอะไรมาก ในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วมันดันมี Knight of Swords อีกอะ เนี่ย มันมีปัญหาอะไรกัน เดี๋ยวดูนิดนึงแล้วกันเนาะ ขอขยาย Knight of Swords ค่ะ ว้าว ในบางเคสเป็นเรื่องแบบ มันมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองอะไรสักอย่างหรือเปล่าเนี่ย เป็นปัญหาอะไร ถ้ามันไม่ใช่ปัญหาก็คือสมมุตินะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยใจร้อนวู่วามไม่ได้เพราะว่า พวกคุณดันทำมาค้าขายร่วมกันอ่ะสมมุตินะ เนี่ยใจร้อนวู่วามไม่ได้ จะไปคาดหวังอะไรเยอะในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันใจร้อนวู่วามไม่ได้เพราะว่าพวกเราเนี่ยทำงานด้วยกันทำมาค้าขายด้วยกันใจร้อนวู่วามไม่ได้นะคะ หรือ ตัวเขาเอง ไม่ผิดหวังกับความคาดหวัง เพราะว่ามันเขาหึงหวงคุณก็ได้ มีเรื่องของแบบอารมณ์ความรู้สึกในเชิงแบบหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงกับการที่มีการปันใจกัน เออ นะคะ ใครปันใจไปอะคุณจะรู้เองแล้วกันนะคะ ประมาณว่า เขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมัน มันเป็นเรื่องราวความหงุดหงิดฉุนเฉียวหึงหวงที่แบบมันมีการปันใจกันตรงเนี้ย เออ มันก็เลยทำให้เขาเสียความรู้สึกหรือผิดหวังอะไรอย่างงี้ก็ได้ไง นะคะ เขาคาดหวัง เอ่อ เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน ถ้าไม่ ถ้าไม่อย่างนั้นอีกอย่างคือเขาคาดหวังว่า อยากให้มีการดูแลกันน่ะ อ่ะ เอาเงินมาคืนกันก็ได้ สมมตินะ เอาเงินมาคืนกัน มีการเปย์กัน อ่า หรือว่ามีการดูแลกัน เทคแคร์กัน แบบ แบบใจร้อนหน่อยอ่ะ เออ ใจร้อนนะ แบบถ้าเกิดจะเปย์กันก็รีบรีบเปย์มาเร็วๆ <laughs> สมมุตินะ หรือถ้าเกิดจะดูแลกันไปกันมาอะไรก็รีบๆทำเหอะ อ่ะ หรือนะคะ ถ้าจะมาทำมาค้าขายอะไรร่วมกันก็แบบ เอ้ย รีบๆหน่อย อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง มันเป็นดูมันมีความใจร้อนอยู่ หรือว่ามันมีความไม่ชอบใจอะไรบางอย่าง ถ้าไม่ชอบใจอ่ะ อาจจะเป็นเรื่องของการแบบ เอ้ย การปันใจ การแบบมีปัญหาเรื่องเงินระหว่างกันอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ อืม เพราะฉะนั้นแล้วเขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน เอามาว่าเขาผิดหวังไปแล้วค่ะ <laughs> สรุป เขาผิดหวังไปแล้ว เดี๋ยวออมดูไพ่เพิ่มตรงนี้นิดนึงอะ เป็น เป็นการผิดหวังกับตัวเขาเองก็ได้ไง ที่ไม่สามารถคาดหวังอะไรได้ในความสัมพันธ์ นึกออกใช่ไหม ถ้าเขาเป็นดารา เขาบ้างาน เขาต้องเดินทางบ่อย เขาอาจจะผิดหวังกับตัวเขาเองก็ได้ ที่แบบ หงุดหงิดตัวเองเหมือนกันที่แบบฉันก็ไม่สามารถที่จะคาดหวังคาดเดา อะไรได้เลยเนี่ยในความสัมพันธ์เนี่ยรู้แค่ว่าก็อยากให้มั่นคงกันไป จะเปิดเผยความสัมพันธ์หรือไม่เปิดเผยก็อยู่เงียบๆก็ได้ หรือไม่มีสถานะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ มันเหมือนกับสิ่งที่เขาคาดหวังไว้มันผิดหวังไปแล้วอะ ห้าถ้วยอะ อืม นะคะ มันผิดหวังไปแล้ว อืม เดี๋ยวออมต้องขยี้นิดนึงเพราะมีกลิ่น เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน ขอถามว่า เอ่อ เขาต้องการเปิดเผยความสัมพันธ์นี้ไหม เพราะมันมีไพ่ High Priestess ใช่ไหม เขาคาดหวังที่จะให้เปิดเผยความสัมพันธ์นี้ไหม เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เปิดเผยไหม เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์เปิดเผยไหม อืม เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เปิดเผยไหม เหมือนจะคาดหวังแต่พังไปแล้วเหรอ คาดหวังแต่พังไปแล้ว เนี่ยอารมณ์เหมือนกับโอกาสหนึ่งโอกาสที่จะได้เปิดเผยความสัมพันธ์เขาเคยเป็นเด็กเหรียญเขาเคยต้องการโอกาสนี้ในระดับเด็กเด็กเหรียญคือก็เปิดก็ได้นะ ก็เปิดก็ได้อะไรอย่างเงี้ย นะคะแต่ว่ามันพังไปแล้ว หรือความสัมพันธ์ที่เปิดเผยอยู่แล้วก็ได้เนี่ย Tower เปิดไปแล้วจ้านะคะเรียบร้อยแล้วจ้าโป๊ะแตกปี๊ดแตกวีนแตกไปเรียบร้อยแล้วจ้าเปิดเผยไปแล้วจ้านะคะก็ได้นะ เขาคาดหวังให้เขาอยากเขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้ถูกเปิดเผยไหม มันมีพลังงานทั้งดึงและและทั้งทั้งดึงและและและละเขาเรียกอะไรผลักและและดึงอ่ะเดี๋ยวกันนะเขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้ถูกเปิดเผยไหม เหมือนจะรอ อืม เหมือนกับมันต้องรอดูมีการพูดคุยกันก่อนนะคะ รอที่จะได้มีการพูดคุย กันก่อนเหมือนเขาสับสนใจอยู่อะนะคะว่าเขาจะเปิดเขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เปิดเผยได้ไหมคือเขาสับสนใจอยู่นะว้าวุ่นใจสับสนใจขอรอดูก่อน ขอรอดูสถานการณ์ก่อนเดี๋ยวขอคุยคุยกันก่อนละกันเนาะว่ายังไงดี นะคะเพราะว่าดูแล้วก็เหมือนกับต้องการอิสระพอพอตัว อืมอยากได้อิสระพอสมควรอยู่แล้วก็เป็นคนรักสันโดษด้วยไหมเนี่ย โลกส่วนตัวสูงรักสันโดษ นะคะมีพลังงานในเชิงเหมือนต่อต้านเบาๆอยู่เหมือนกันนะต่อต้านที่จะเปิดเผยความสัมพันธ์ เบาๆอยู่แต่อย่างที่บอกอะสองสองใบขยายมันดันเหมือนเขาเคย คิดเหมือนกันน่ะว่าอยากเปิดแต่มันพังไปละ อืม เขาคาดหวังให้เปิดเผยความสัมพันธ์นี้ไหม อืมจากสองใบนี้จริงๆถ้าเกิดมันจริงจังอ่ะเอามาว่าเปิดเผยแน่ๆค่ะแสดงว่าเขาจะมีพลังงานในลักษณะแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ถ้าจริงจังถ้าถูกต้อง ถ้าชัดเจนเปิดเผยได้จ้ะ นะคะเปิดเผยได้จ้ะถ้าจริงจังถ้าถูกต้องถ้าชัดเจนเปิดเผยได้จ้ะนะคะ ก็เลยแบบนั่นแหละต้องรอดูนะคะ อืมแต่ถ้าความสัมพันธ์ที่เปิดเผยไปแล้วนะคะก็แปลว่ามันมันโป๊ะไปแล้วล่ะมันโป๊ะแตกไปละมันมันมันอะไรกันไปละนะคะเปิดเผยไปแล้วนะ อืม เมื่อกี้ทรายที่ออมเห็น ขอดูหน่อยค่ะว่าเขาผิดหวังอะไรในความสัมพันธ์เนี้ย อืม เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน แล้วสิ่งที่เขาผิดหวังคืออะไรอ่ะ สิ่งที่เขาผิดหวัง สิ่งที่เขาผิดหวังหรือเสียความรู้สึก เอ๊ะ มันมีการบล็อกกันเหรอ ในบางเคสมันมีการบล็อกกัน สิ่งที่เขาผิดหวังหรือเสียความรู้สึก เพราะว่ามันบล็อกมันปิดกั้น นะคะ หรือว่าที่เขาผิดหวังหรือเสียความรู้สึก เพราะว่า เขารักนะแต่ทำอะไรไม่ได้ นะคะ เออ รักนะแต่ทำอะไรไม่ได้ รอด้วยความอึดอัดใจ รักนะแต่ทำอะไรไม่ได้ สิ่งที่เขาผิดหวังหรือสิ่งที่เขาเสียความรู้สึกคืออะไร ธาตุไฟ อืม คุณช่วยพิมพ์บอกหน่อย เขาเคยต้องการโอกาสในความสัมพันธ์นี้บางอย่าง แต่คุณน่ะ ไม่พร้อมให้เขาหรือเปล่าคะ คุณเคยปฏิเสธเขาไหม จากไพ่อ่ะ คุณเคยปฏิเสธเขาไหม อ่ะ ลองช่วยพิมพ์สิ ถ้าถามว่า เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหน แล้วไอ้ ไอ้ไพ่ห้าถ้วยที่เหมือนเขาผิดหวังเขาเสียความรู้สึกอะ มันคืออะไร คือแบบเขาเคยรักคุณมากๆ เคยต้องการโอกาสอะไรบางอย่าง นะคะ มันเหมือนมันมีความรัก มันมีความผูกพันอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ นะ แต่ว่าเนี่ยมันติดเก้าดาบอะ อันนี้ไพ่สลับข้างกันได้นะ เป็นฝั่งเขาที่เขาผิดหวังกับตัวเขาเองที่เขาปฏิเสธคุณหรือให้คุณไม่ได้ในบางสิ่งนะคะ หรือว่าเป็นตัวคุณเนี่ยแหละนะคะ ที่อาจจะไม่สามารถให้บางสิ่งกับเขาได้อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ลองพิมพ์ดูแล้วกันนะคะ สิ่งที่เขาผิดหวังหรือห้าถ้วยเนี่ย งั้นตอนนี้ เขาหวังอะไรบ้างอะ งั้นตอนนี้เขาคาดหวังอะไรบ้างคะในความสัมพันธ์อะ เขายังคาดหวังอะไรกับคุณอยู่ไหมชาวธาตุไฟ ทุกวันนี้เขายังคาดหวัง อะไรจากคุณอยู่ไหมนะคะ บางเคสเป็นเรื่องเซ็กส์นะ บางเคสนะ บางเคสนะคะ เป็นเรื่องเซ็กส์ บางเคสเป็นเรื่องเงินที่ติดหนี้ติดสินกัน เดี๋ยวขอไพ่เพิ่มก่อน มีไพ่ชาวอ่ามังกรสิงห์ มีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษ นะคะ ถามว่าอ่ะแล้วอย่างนี้ตอนนี้เขายังคาดหวังอะไรอยู่ไหม เอาว่าตอนนี้เขาดูสับสนมาก อยากออกจากความวุ่นวายสับสนนี้จังเลย อยากออกจากการที่ทะเลาะกัน อยากจะแบบ อารมณ์เหมือนอยากจะจบเรื่องวุ่นวายยุ่งเหยิง อยากจะจบเรื่องที่ทะเลาะกัน อยากจะ จบจากความสับสนทั้งหลาย นะคะ มีไพ่ชาวมีนเพิ่มเข้ามา เขาคาดหวังอะไร ในตอนนี้ แบบ เหมือนกับว่า กำลังรออ่ะรอที่จะเคลียร์กันบางอย่างค่ะเนี่ยมันมีความรักจริงๆนะความสัมพันธ์เนี้ย มันมีความรักมันมีความเป็นห่วงเป็นใยอ่ะ ออมว่าเขากำลังรอความสนใจบางอย่างจากคุณนะออมว่าอย่างนี้นะ เขามีความรู้สึกว่าเขาสับสนใจมากๆร้อนอกร้อนใจ อยากส่องอยากสืบ หนักอกหนักใจ อยากเคลียร์ใจ เขาอยากรู้ว่าคุณแคร์เขาบ้างไหมเขาอยากรู้ว่าคุณน่ะ ผูกพันกับเขาบ้างหรือเปล่าเขาอยากรู้ว่าคุณน่ะจะสนใจหรือใส่ใจเขาบ้างไหม อันนี้ไพ่ขยายก่อนนะ อืม เขาเหงาค่ะ ความสัมพันธ์นี้มีรอยร้าวมีระยะห่าง เขาหวังว่าเขาคาดหวังอะไรจากความสัมพันธ์เขาเขาหวังว่าอย่างน้อยๆจะได้กลับ กลับมาหากันน่ะแล้วเริ่มต้นใหม่ให้มันดีๆอ่ะเหมือนอยากจะกลับมาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันดีอยากจะกลับมา fix ซ่อมแซมแก้ไขเรื่องที่เคยทะเลาะกันเรื่องที่เคยสับสนวุ่นวายเรื่องที่เคย บ้าบอคอแตกอะไรที่ผ่านมานะแล้วเริ่มต้นใหม่ทำให้มันดีแต่ในบางเคสจะเป็นเรื่องเซ็กส์เขาต้องการที่จะกลับมานะคะแบบเออกลับมาแบบมีอะไรกันอีกจังเลยเออเพราะว่าแบบสมมตินะเซ็กกับคุณมันดีมากๆเลยเนี่ยอยากจะอยากจะกลับมามีอะไรกันอีกอยากให้คุณสนใจให้โอกาสเขาอะไรเงี้ย หรือถ้าไม่อย่างนั้นนะคะเป็นเรื่องเงินค่ะนะที่เห็นมาตั้งแต่แรกเลยเนี่ย เป็นไปได้เรื่องการ support สนับสนุนนะคะเอ่อเรื่องของ การเงินการทองผลประโยชน์การติดหนี้ติดสินการที่ต้องมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินอะไรกันอย่างนี้ก็ได้ไง อืม ก็เป็นไปได้นะคะเหมือนกันนะเป็นการทวงบุญคุณกันก็ได้สมมตินะนะคะเป็นการทวงบุญคุณอันนี้เอาว่าแต่ละเคสน่าจะหลายอย่างหลาย หลากหลายอะ่ะเออหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนอ่ะ การทวงบุญคุณอ่ะการติดหนี้ติดสินอ่ะนะเรื่องเซ็กอ่ะเนี่ยติดใจอยากได้อีกอ่ะ เหงาอ่ะมันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อ่ะ กลับมาสนใจฉันหน่อยสินะคะ อยากจะเคลียร์ ถ้าถามว่าแล้วตอนนี้เขายังคาดหวังอะไร กับคุณอยู่ไหมเป็นไปได้ว่าถ้าเอาสั้นๆนะไม่ไม่ไม่ไปแตกแขนงว่าเป็นเรื่องสารพัดสารเพเนี่ย คาดหวังว่าจะยังได้กลับมาเคลียร์ใจกัน ได้กลับมารอเพื่อที่จะดูว่าจริงๆแล้วยังรักกันไหม ยัง ยังผูกพันกันหรือเปล่าคุณยังแคร์คุณยังสนใจเขาบ้างไหมคะอืม เอ่อ โอเคงั้นเราสรุปเลยแล้วกัน สิ่งที่เขาเขาจะได้ในสิ่งที่เขาคาดหวังไว้ไหมคะ แล้วเขาจะได้ในสิ่งที่เขาคาดหวังไหมไว้ไหมเขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนเขาจะได้ นะจากนี้ไปนะในอนาคตอันใกล้หรือไกลก็ตามนะคะเขาจะได้ในสิ่งที่เขาคาดหวังไว้หรือเปล่าคะ เขาคิดว่าเขาจะได้ไหมในสิ่งที่เขาคาดหวัง ดูเอาแต่ใจอยู่นะ ดูเอาแต่ใจอยู่ มีไพ่ชาววันอังคารพิจิกเมษขึ้นมาอีกแล้วนะคะ ชาวมังกร เอามาได้อยู่ มีโอกาสได้ เพราะอะไรความสัมพันธ์นี้ยังตัดไม่ขาดหรอก ยังเป็นผู้ช่วยเหลือสนับสนุนกันไหม support อะไรกันบางอย่าง ยังเป็นยังมีความเป็นห่วงเป็นใยกันอยู่เหมือนกันที่ติดกันอยู่เนี่ย ในบางเคสยังติดใจรสเซ็กส์อยู่อ่านะคะ ในบางเคสนะ ยังติดใจรสเซ็กส์อยู่นะคะ หรือแค่แบบความสัมพันธ์นี้ยังมีมีหนี้สินติดค้างกันอยู่ ยังมีหนี้กรรม เออ เอาคำนี้สรุปง่ายๆเลย ไม่ว่ามันจะเป็นเซ็กเป็นอะไรก็ไม่รู้ละอะพวกคุณยังมีกรรมที่ยังชดใช้กันไม่หมดนะคะ ยังมีกรรมที่ยังต้องชดใช้กันไม่หมดนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถามว่าแล้วเขาจะได้ในสิ่งที่เขาหวังไหม มีโอกาส เพราะว่าคนคนนี้ดูเอาแต่ใจอยู่นะเนี่ย ดูเอาแต่ใจเหมือนกันนะนะคะ ดูแล้วอยากได้อะไรต้องได้อะฉันเอาแต่ใจอะอยากได้อะไรก็ต้องได้อะนิดนึงอะนะ ก็ได้ได้ได้เหมือนกัน ถ้าถามว่าแล้วเขาจะได้ในสิ่งที่เขาหวังไหม ก็มีโอกาสได้อยู่อะมีโอกาสได้อยู่เนี่ยเนี่ยมันมันยังไม่หมดกรรมกันนะนะ ก็มีโอกาสนะ เพราะฉะนั้น <laughs> ออมจะถาม ชาวธาตุไฟจะให้ในสิ่งที่เขาคาดหวังไหม แอบขอดูนิดนึงนะ ชาวธาตุไฟคุณอาจจะให้ในสิ่งที่เขาอยากได้ไหมเนี่ย ชาวธาตุไฟจะให้ในสิ่งที่เขาคาดหวังไหม คุณจะให้ไหม คุณบอกคุณไม่แน่ใจ ก็อาจจะประคับประคองกันไป ดูก่อน ขอดูก่อน ขอคิดดูก่อนนะ <laughs> คุณเป็น The Emperor นะ มีไพ่ชาวเมษนะคะ คุณก็ดูมีเป็นคนมีอีโก้ ดูรักศักดิ์ศรี หรือว่าแบบ คุณก็พยายามนิ่งๆอยู่อะไรอย่างเงี้ย แต่มันเป็นความนิ่งที่ก็คิดอยู่นะ หาทางหาวิธี หรือคิดถึงนะ หรือว่านิ่งในลักษณะแบบ มีโปรเจกต์ร่วมกันกับเขาอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยยังเห็นกันอยู่เลยเนี่ยเนี่ยในบางเคสคุณก็ยังไปส่องเขาไปดูหมอถึงเขาหรือยังคิดถึงเขาแล้วก็แบบเออก็ยังดูดูอยู่ว่าเอออนาคตมันจะไปอีท่าไหนจะเกี่ยวข้องกันยังไงเอาว่าภายใต้ความนิ่งของคุณน่ะยังมีเรื่องที่คิดเกี่ยวกับเขาอยู่เหมือนกันนะคะความป้วนเปี้ยนความคิดที่อะไรบางอย่าง มันก็เลยขึ้นมาว่าฉันก็ไม่แน่ใจหรอกว่าฉันจะให้ในสิ่งที่เขาอะต้องการหรือเขาหวังให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบโน้นฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะฉันจะให้ได้ไหมแต่ถ้าแค่ประคับประคองกันน่ะอาจจะได้อยู่ค่ะประมาณนั้นนะเอาต้องปิดด้วยไพ่ข้อความนะคะช่องนี้เขาคาดหวังให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนอะดูข้อความหน่อยว่าเขาอยากจะพูดอะไรกับคุณบ้างอะนะ เขาอยากจะพูดอะไรกับชาวธาตุไฟบ้างเนี่ยนะคะ I think so yes คืออะไร ขออีกใบก่อน เอ้าเขาบอกว่าเขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมเลยนะ ออมว่าเขาอะชาวซอง <laughs> ชาวซอง คุณเห็นด้วยกับคำทำนายออมใช่ไหมเออคุณเลยมา confirm ฉันก็คิดอย่างนี้เหมือนกันนะหมอออมนะคะ หรือเปล่า <laughs> เขาเลยบอกว่า I think so yes นะ เขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม อุ้ยอยากมอมเหล้าชาวธาตุไฟ อยากมอมเหล้าคุณอีโก้สูงนักเหรอจับมอมเหล้าสักทีดิ เอาเหล้ากรอกปากชาวธาตุไฟหน่อย เขาบอกเขาขอโทษค่ะ เขามีเรื่องผิดหวังเสียใจหรือว่าอะไรด้วย เมื่อกี้ที่อมอ่านไปจำได้ใช่ไหม นี่ไง คุณแคร์เขาบ้างไหม เขาถามคุณ do you even care คุณแคร์เขาบ้างเปล่านะคะ ฟังเสียงหัวใจของตัวเองสิชาวธาตุไฟ จริงๆแล้วคุณแคร์เขาบ้างไหมนะคะ ย้ำนะย้ำ เขาบอกว่ามีคนรอชาวธาตุไฟอยู่อะไม่รู้ใครแฟนตัวจริง ชาวธาตุไฟมีแฟนไปยัง เขาบอกว่า they are waiting for you นะคะ แสดงว่ามีครอบครัวรอคุณอยู่หรือเปล่า ครอบครัวสิ่งแวดล้อมคนรอบข้างรอชาวธาตุไฟอยู่ แต่เขาไม่อยากสูญเสียคุณไปเลยอะต่อให้คุณจะมีใครก็ไม่รู้ they ในที่เนี้ย แต่เขาก็ไม่อยากเสียคุณนะนะคะ เนี่ยเขาถามว่าชาวธาตุไฟคิดถึงเขาด้วยหรือเปล่า อืม เนี่ยเขาอยากทำอะไรแผลงๆกับคุณนะ แสดงว่าบางคนเนี่ยติดใจในเรื่องของแบบ ความหลงใหลความเสพติดเรื่องเซ็กเรื่องอะไรนะคะ ใต้สำรับ เขาบอกว่า <laughs> เขาหมายถึงอย่างที่พูดค่ะ ฉันพูดคำไหนคำนั้น เออ ถ้าเขาอยากได้คุณก็คืออยากได้อะไรเงี้ย ถ้าเขาบอกคิดถึงเขาก็คือคิดถึงนะคะ ถ้าเขาแคร์เขาอยากรู้ว่าคุณแคร์เขาหรือเปล่าเขาก็ต้องอยากรู้ให้ได้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องเบอร์บัญชีใต้คลิปดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ใต้คลิปนะคะ แล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์หรืออะไรก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการให้กำลังใจกันฝากช่วยกันดัน sub ให้ถึงแสน sub นะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย